สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรักเล่ห์กามเทพตอนที่5หวั่นไหว ตระการนั่งมองเอกสารในมือ อ่านไล่ไปทีละบรรทัดอย่างละเอียด ชายหนุ่มนั่งอมยิ้มกับความสามารถพิเศษของหญิงสาว เขารู้ดีที่หล่อนเขียนมานั่นถูกทุกอย่าง เพราะเมื่อวานเขาได้ชิมฝีมือทำกับข้าวของหล่อนแล้ว ถึงแม้มันจะขัดกับบุคลิกที่เห็นก็ตาม ทั้งชนันธิดาและมาริสาต่างก็ทำอาหารอร่อย แค่คิดก็นึกสนุกขึ้นมาแล้วสิ เธอไม่เล่าฉันแน่ชนันธิดา รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ประดับอยู่บนใบหน้าคมเข้ม อารมณ์ดีขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เขาจะได้พบชนันธิดาแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่าหญิงสาวจะทำยังไงกับข่าวที่ถูกเขียนลงไป ทุกครั้งที่มีนักข่าวเอาเรื่องของเขาไปลงแบบนี้ เขาจะไม่ยอมให้มันลอยนวลอย่างแน่นอน เพราะไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขา แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ชายหนุ่มหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน แล้วเจอรูปเขาแปะหลาอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าเมื่อวานเขาโดนแอบถ่ายได้ยังไงกัน แต่จากภาพบอกถึงความสนิทสนมได้เป็นอย่างดี ภาพที่เขายืนซ้อนหลัง เหมือนกับโอบกอดหญิงสาวทางด้านหลัง ใครที่เห็นภาพนี้ก็คงคิดว่าเขากำลังยืนกอดกันเสียมากกว่า แล้วอย่างท่าทางที่ชนันธิดากำลังยืนอธิบายลักษณะของผักอีก นับได้ว่าตั้งแต่มีข่าวกับสาวๆมา ข่าวรอบนี้แหละที่ทำให้เขามีความสุขมากที่สุด คิดแล้วก็ตื่นเต้นหวั่นไหวกับสาวน้อยผู้นี้ไม่น้อย ฉันจะทำยังไงกับเธอดี เขาพึมพำออกมาอย่างเหม่อลอย กำลังวางแผนที่จะทำให้ชนันธิดามาอยู่ใกล้ๆ จะได้เห็นหน้ากันทุกวัน หรือว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้หล่อนดี แต่จะเปลี่ยนมาทำตำแหน่งอะไรดีล่ะ เสียงเพลงรอสายดังเข้ามากระทบสู่ประสาท เมื่อคืนเขาเพิ่งเปลี่ยนเสียงเพลงเรียกเข้า ได้ฟังเพลงนี้ทีไร อดคิดถึงใบหน้าสวยคม ตากลมโตของชนันธิดาไม่ได้ ในใจนึกขอบคุณเพื่อนรักที่ดันชวนเขาออกไปเที่ยวเมื่อวาน สายตาคมจ้องมองเจ้าเบอร์มือถือด้วยความสงสัย ร้อยวันพันปียายน้องสาวตัวแสบไม่เคยโทรมาหาเขาเลย วันนี้มีอะไรถึงได้โทรมาแบบนี้ หรือจะเห็นข่าวนี้แล้ว ฮัลโหล ว่าไงยามีน โทรมาหาพี่มีธุระอะไร ถามปลายสายอย่างอารมณ์ดี วันนี้สงสัยเขาน่าจะอารมณ์ดีไปทั้งวันอย่างแน่นอน ว่าไงหรอพี่ต้น ข่าวเมื่อเช้าหมายความว่าไง ผู้หญิงคนที่เป็นข่าวกับพี่เป็นใคร เราคิดยังไงไปเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนั้น ทุกทีไม่เห็นเดินไปเฉียดเลยนี่นา มินตราถามพี่ชายอย่างอารมณ์ดี เมื่อเช้าตื่นมาพอเห็นข่าวเธอถึงกับอ้าปากค้างไปเลย อย่าว่าแต่เธอเลย บิดาก็นั่งอึ้ง ยิ้มอยู่คนเดียว กับข่าวที่ท่านเพิ่งได้อ่านไป ว่าไงคะ ตกลงสาวสวยคนนั้นเป็นใคร สำคัญมากเลยเหรอ ถึงขนาดสามารถพานักธุรกิจหนุ่มอย่างนายตระการวีรกิจ เข้าไปซื้อของทำอาหารได้แบบนี้ มันเรื่องของพี่ แกอย่ามายุ่งยายมีน ว่าแต่แกเถอะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ กลับบ้านมั่ง ไม่ใช่คลุกอยู่แต่คอนโด ตระการพูดขึ้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าน้องสาวไม่เคยกลับบ้านเลย เอาแต่วุ่นวายอยู่กับการสอนพิเศษ งานการที่บริษัทก็ไม่เคยจะสนใจ ไม่ต้องมาเบี่ยงประเด็นเลยพี่ต้น บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าสาวสวยที่เป็นข่าวกับพี่น่ะเป็นใคร มันเรื่องของพี่แกอย่ารู้เลย ไม่ได้ คุณพ่อท่านสั่งมา ว่าต้องถามพี่ต้นให้รู้เรื่อง มินตราบอกอย่างอารมณ์ดี คุณพ่อท่านอยากเห็นลูกสะใภ้น่ะ พี่ต้นไม่พาพี่สะใภ้มาให้มีนรู้จักหน่อยเหรอคะ จะบ้าเหรอเยมีน พี่เพิ่งเจอเขาเมื่อวานเองนะ ชายหนุ่มเริ่มอารมณ์เสียเมื่อน้องสาวตัวแสบยังไม่ยอมเลิกรา ถามอยู่นั่นแหละ ถามโน่นถามนี่น่ารำคาญ เฮ้อ ถอนหายใจอย่างเซ็งๆ เมื่อวานเองเหรอพี่ต้น แล้วทำไมถึงไปเดินอวดความหวานกันแบบนั้นล่ะ เดินที่ไหนไม่เดิน ดันไปเดินหวานกันในซูเปอร์มาร์เก็ต ระวังนะพี่ต้น บรรดาคู่ขาคู่ควงพี่ จะตามไปฉีกอกสาวสวยนางนี้แล้วเธอจะแย่ ไม่มีทางหรอก เพราะพี่ไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับสอนเขาได้หรอก ตระการถึงกับหลุดปากเอ่ยเรียกชื่อชนันธิดาอย่างสนิทสนม ชื่อสอนเหรอ อายุเท่าไหร่พี่ต้น น่ารักไหม สวยหรือเปล่า มินตราถามยังตื่นเต้น อย่างน้อยเธอก็รู้แล้วว่าพี่สะใภ้ชื่อเล่นว่าสอน คราวนี้แหละพี่ต้นเสร็จแน่ๆ เรียกซะสนิทขนาดนี้ ที่คนอื่นเรียกคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ แต่พอสาวสวยนางนี้กลับเรียกชื่อเล่นเสียสนิทชิดเชื้อ ค่อยมีลุ้นหน่อย เยมีน ตะโกนทำบ้าอะไรพี่ต้น หูแทบระเบิดอยู่แล้ว ถามแค่นี้ทำหวง แบบนี้มันมีพิรุธนะ หรือว่าจะแต่งงานกับคนนี้ อีมีน พี่ไม่คุยกับแกแล้ว กวนประสาท แค่นี้ก่อนนะ ยายตาโตของพี่มาแล้ว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตระการตัดสายไปแล้ว แต่มินตรายังคงนั่งยิ้มกับข่าวใหม่ที่เพิ่งได้รับ งานนี้น่าจะมีลุ้นเสียแล้ว หากพี่ชายเธอแต่งงานไปจริงๆ ก็นับว่าเป็นเรื่องน่ายินดี อายุก็เยอะแล้ว น่าจะตัดสินใจแต่งงานได้แล้ว ไม่ใช่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้สาวๆตามวิ่งจับกันอยู่ คบคนนั้นเลิกคนนี้ ทำตัวเป็นเพลย์บอยลอยไปลอยมาอยู่แบบนี้ เสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้นมา ส่งผลให้เจ้าของห้องละสายตาจากเอกสารในมือ เงยหน้าขึ้นไปมองทางประตูที่กำลังเปิดเข้ามา ตามด้วยร่างสูงโปร่งระหงของชนันธิดา ตระการยิ้มเมื่อเห็นว่าคนที่เขาอยากเจอมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสายตาคมจ้องมองร่างบางที่ยืนตัวตรงจ้องมองเขาอย่างหงุดหงิด เขารู้ได้ทันทีเลยว่าอารมณ์ของชนันทิดาอยู่ในระดับไหน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะสอน ท่านประธานมีธุระอะไรกับดิฉันหรือคะชนันทิดาเอ่ยถามทันทีที่เห็นหน้าท่านประธานใหญ่ ดวงตากลมโตสบตาขมเข้มด้วยความไม่พอใจ พานนึกไปถึงเมื่อเช้าไม่คิดว่าดวงมันจะซวยขนาดนี้ยังไม่ทันเที่ยงดวงซวยก็เริ่มมาเยือน และน่าจะเป็นความซวยที่เธอเองก็ไม่อยากจะเจอเสียด้วยซวยอะไรไม่ซวยดันมาซวยเรื่องนี้ มีหวังกลับไปหัวหน้าแผนกด่าเธอยับแน่ อีกอย่างไม่รู้ว่าผู้ชายที่ชื่อสุทัศน์พูดอะไรไปหรือเปล่า ทักทายซะห่างเหินเลยนะสอนเขายังเอ่ยถามชนันทิดาอย่างอารมณ์ดี ท่านประธานไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อดิฉันแบบนี้นะคะมันไม่เหมาะ ไม่เหมาะยังไง ก็เอาเป็นว่ามันไม่เหมาะก็แล้วกัน เสียงหวานเริ่มเขียวกับความเจ้าเล่ห์ เธอเรียกมาแค่นี้ดิฉันขอตัวเที่ยงแล้วหมดเวลางานค่ะดิฉันจะไปทานข้าว ตระการจ้องมองใบหน้าสวยคมที่ยืนหน้าบึ้งตึงใส่เขาอยู่แบบนี้ด้วยความไม่พอใจ เพิ่งจะมีผู้หญิงคนนี้แหละที่แสดงกริยาไม่ดีกับเขา อยากลองดีกับฉันได้เลยชนันทิดา แล้วมาดูกันสิว่าระหว่างฉันกับเธอใครจะชนะ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเดินมาอยู่ตรงหน้าชนันทิดาอย่างมาดหมาย แค่อยากเจอหน้าไม่ได้หรือไง คุณชนันทิดาถึงกับพูดไม่ออกเจอคำตอบแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอทำไมมันถึงได้กลับตาลปัตรแบบนี้ ผมรอสอนไปทานข้าวด้วยกันน่ะนี่ก็จะเที่ยงแล้วเราไปกันเถอะ คุณจะบ้าเหรอฉันไม่ไปกับคุณหรอกคุณไปชวนแฟนคุณสิ เสียเวลาจริงๆเรียกมาพบแค่เรื่องนี้เนี่ยนะ เรื่องแค่นี้เหรอเจ้าของเสียงเข้มถามขึ้นอย่างไม่พอใจ นาวีและสุทัศน์ถึงกับเงียบ หุบยิ้มอัตโนมัติพอเห็นสายตาอาฆาตจากเจ้านายแบบนี้หันไปมองหญิงสาวที่กำลังยืนต่อปากต่อคำกับเจ้านายอย่างสงสัยอดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าเจ้านายหนุ่มจะทำอะไรหล่อนหรือเปล่า สุทัศน์นาวีนายสองคนออกไปข้างนอกก่อนถ้าฉันไม่เรียกไม่ต้องเข้ามา อีกอย่างล็อกประตูด้วยฉันมีอะไรจะคุยกับคุณสอนแสนหน่อย ครับนายสองหนุ่มรับคำ ก่อนจะหันมามองคุณสอนของเจ้านายอย่างสงสารเกิดเจ้านายทำอะไรหล่อนไปมีหวังเรื่องคงยุ่งน่าดู เพราะดูแล้วคุณสอนของเจ้านายก็ใช่ย่อยเหมือนกัน ตระการมองจนลูกน้องปิดประตูเรียบร้อยแล้วก็ก้มลงมามองร่างบางตรงหน้าอย่างเจ้าเล่ห์เอื้อมมือหนาขึ้นไปจับมือบางพร้อมกับดึงให้เดินตาม แล้วนั่งลงบนโต๊ะทำงาน ลอบมองหน้างามที่จ้องมองเขาอย่างบึ้งตึง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ฉายชัดบนใบหน้าคมสัน อย่าทำหน้าแบบนั้นสิอะไรกันผมแค่อยากเห็นหน้าสอนเองนะ แต่ดิฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ ทำไม น้ำเสียงเข้มพูดขึ้นอย่างหงุดหงิดผู้หญิงคนนี้ไม่อยากเจอหน้าเขาหรอเป็นไปได้ยังไงกัน เราไม่ได้สนิทกันและอีกอย่างคุณเป็นเจ้านายดิฉันเป็นลูกน้อง คุณควรจะเข้าใจว่ามันไม่เหมาะสมชนันทิดาพูดแต่สายตาจ้องมองชายหนุ่มด้วยความไม่พอใจ ปล่อยมือดิฉันได้แล้วเกิดใครมาเห็นเข้ามันจะน่าเกลียด อะไรที่เรียกว่าไม่เหมาะสมคุณไม่เหมาะสมกับผมหรือผมไม่เหมาะสมกับคุณ เขาถามด้วยน้ำเสียงกร้าวไม่สบอารมณ์กับอาการและท่าทางของหล่อนเลย แบบนี้มันหยามกันชัดๆคนเขามีความรู้สึกดีๆแต่หล่อนกลับทำมันพัง ดิฉันอยากให้ท่านประธานเข้าใจนะคะ ว่าดิฉันเป็นพนักงานของที่นี่ ส่วนท่านประธานก็เป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้เหมือนกัน มันเป็นการไม่เหมาะสมหากพนักงานและเจ้าของบริษัทมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้ชนันทิดาอธิบายเสียยืดยาวแต่ดูเหมือนตระการจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด สายตากร้าวที่ส่งมาให้กลับทำให้เธอเริ่มกลัวผู้ชายคนนี้อย่างบอกไม่ถูก เมื่อวานไม่น่าทำอะไรโง่ๆเลยจริงๆไม่อย่างนั้นเธอคงมาทำงานที่นี่ได้อย่างสบาย จากนี้ไปจะทำยังไง ฉันไม่เข้าใจทำไมไอ้โตกับคุณสาถึงคบกันได้ ก็ พูดไม่ออกละสิ หยุดหาเหตุผลที่มันฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเสียที ตระการชิงพูดตัดปัญหาก่อนจะพูดอีกว่า ผมหิวข้าวแล้วเราไปทานข้าวกันเถอะ แต่ ไม่มีคำว่าแต่ชนันทิดานี่เป็นคำสั่ง ถ้ายังไม่เชื่อฟังกันผมจะทำให้คุณ คุณจะทำบ้าอะไรฉันไม่ยอมคุณหรอกชนันทิดาเริ่มเดือดกับคำพูดชวนหาเรื่องของตระการ เขาเป็นเจ้านายเธอมาทำแบบนี้มันไม่ถูกใครรู้เข้าเขาจะคิดยังไง พนักงานระดับล่างอย่างเธอมาสนิทกับท่านประธานของบริษัท จะลองดูกันไหมชนันทิดาว่าคนอย่างฉันสามารถทำอะไรเธอได้บ้าง ตระการพูดอย่างเป็นต่อเริ่มเข้าใจสิ่งที่ราชวินพูดแล้ว ว่าทำไมชนันทิดาถึงไม่ต้องการเข้ามาใกล้เขา เพราะแบบนี้เองหรอกหรือเขานี้แหละจะทำให้หล่อนดูว่า ปัญหาระหว่างลูกน้องกับเจ้านายน่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับความรัก ตระการเดินลากชนันทิดาออกมาจากห้องทำงานเดินผ่านโต๊ะเลขาสาวตรงไปยังลิฟท์ที่เปิดรอรับพวกเขาอยู่ นาวีและสุทัศน์นั่นเองเป็นคนรีบวิ่งไปกดลิฟต์ให้เจ้านาย ท่านประธานใหญ่ลากผู้หญิงคนหนึ่งผ่านหน้าห้องไป จะว่าเป็นบรรดาคู่ควงก็ไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้ร่างสูงโปร่ง ผมยาวเกือบกลางหลัง หน้าตาก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วทำไมถึงโดนท่านประธานลากออกจากห้องทำงานไปแบบนั้น อารยาได้แต่สงสัยแกมอยากรู้ แต่ยังไม่ทันประตูลิฟต์จะปิด ร่างสูงของคนสนิทของท่านประธานก็เร่งฝีเท้าเดินตรงมาหาเธอ มีอะไรคะคุณนาวี บ่ายนี้ท่านประธานจะไม่เข้าบริษัทแล้ว มีอะไรคุณก็โทรหาเบอร์ผมก็แล้วกัน แล้วท่านประธานจะไปไหนคะ ถามขึ้นอย่างสงสัยและอยากรู้ หรือว่าจะไปกับผู้หญิงคนนั้น ท่านประธานจะพาภรรยาไปทานข้าวแล้วไปซื้อของเข้าบ้าน ภรรยาเหรอคะ น้ำเสียงแหลมถามกลับอย่างไม่เชื่อหู ถ้าเธอได้ยินไม่ผิด ผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของตระการวีรกิจ ครับ นาวีพยักหน้าตอบก่อนจะรีบสาวเท้า เดินตรงไปยังลิฟต์ที่เปิดรอเขาอยู่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนาวี ครับนาย คุณจะพาฉันไปไหน ฉันไม่ไปกับคุณนะ ชนันทิดาอดทนมานานแล้ว เธอโดนลากออกมาจากห้องทำงาน แถมที่มันน่าอาย เธอยังโดนตระการยืนกอดซะแน่นอยู่ในลิฟต์ พยายามจะสะบัดผลักอกหนาให้ออกห่าง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะโดนกอดรัดแน่นเข้าไปทุกที อย่าดิ้นสิ คุณก็ปล่อยสิ ฉันหายใจไม่ออก ก็ชวนมาดีๆ ไม่มานี่นา มันก็ต้องบังคับกันแบบนี้แหละ ตระการบอกพร้อมกับก้มลงมองร่างนุ่มนิ่มในอ้อมกอด ความอบอุ่นที่โอบล้อมอยู่รอบๆตัวเขามันคืออะไรกัน เขารู้เพียงแต่ว่ามันคือความหอมหวาน ความอบอุ่น ที่แผ่ซ่านไปถึงหัวใจ ความอ่อนหวานละมุนที่เขาไม่เคยได้รับจากผู้หญิงคนไหน แต่เขากลับได้รับจากผู้หญิงที่กอดอยู่ในขณะนี้ โอเค ฉันจะคุยกับคุณดีๆ แต่ตอนนี้คุณปล่อยฉันก่อนได้ไหม มันน่าเกลียด ฉันไม่ชอบ คนอื่นมันมองไม่ดี ทำไมเธอถึงได้เรื่องมากนะคะ ชนันทิดา น้ำเสียงเข้ม เริ่มไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าหญิงสาวไม่ได้เชื่อฟังในสิ่งที่เขาพูดเลย มันจะอะไรกันนักหนา โดยที่เขาลืมนึกไปว่า คนอื่นจะมองชนันทิดาในแง่ไม่ดีนั่นเอง ถ้าใครไม่เห็นเขายืนกอดเธอในลิฟต์แบบนี้ ดูเหมือนนาวีและสุทัศน์จะเข้าใจในความหมายและคำพูดนั้น พวกเขาได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างเป็นห่วงและกังวล ทั้งเจ้านายและชนันทิดา เกิดใครมาเห็นทั้งคู่ยืนกอดกันในลิฟต์แบบนี้ มีหวังข่าวดังกระฉ่อนไปทั่วบริษัทอย่างแน่นอน สุทัศน์ได้แต่ภาวนาขออย่าให้ใครมาเห็นเลย ตอนที่ประตูลิฟต์เปิดออก ไม่อย่างนั้นชนันทิดาได้โกรธและคงสาปส่งเจ้านายเขาเป็นแน่แท้ ดูๆไปเจ้านายเขาคงจะไม่ยอมปล่อยชนาธิดาไปง่ายๆเสียแล้ว ขนาดข่าวที่ลงเมื่อเช้า ดูเจ้านายเขาจะไม่ได้เดือดร้อนที่จะแก้ข่าวเลยด้วยซ้ำ แบบนี้ก็สรุปได้ง่ายๆเลยสิว่าบางทีหญิงสาวผู้นี้อาจจะกลายมาเป็นนายหญิงของเขาและนาวีได้ไม่ยาก จบตอนที่ 5